สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สร้างครูนวัตกรต่อยอดชุมชน ด้วยฐานวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมสู่ global ค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกรจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาครูสกรสู่การเป็นครูนวัตกรที่สามารถขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากของประเทศด้วยองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอย่างเป็นระบบณห้อง Infinity Ballroom โรงแรมพูลแมน คิงพาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวพิมพรชีวานันท์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัยปทุมนากุล ปลัดกระทรวงอว ดอกเตอร์สุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมเป็นประธานและสักขีพยาน การลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เพื่อพัฒนาครูสกรสู่การเป็นครูนวัตกร ระหว่างนางสาววราพร รุ่งตระการ รองปลัดกระทรวงอว และดร.เกศทิพย์สุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้สะท้อนความตั้งใจร่วมกันของทั้งสองกระทรวง ในการยกระดับศักยภาพมนุษย์ของประเทศ ผ่านการสร้างครูนวัตกรที่มีความรู้เท่าทันโลก และสามารถเป็นผู้นำการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ดร.สุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า การศึกษายุคใหม่ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา นวัตกรรมจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคุณภาพประชาชน ความร่วมมือระหว่างอว สธ สกร ครั้งนี้ จึงเป็นกลไกที่จะช่วยให้ทั้งครูและประชาชน เข้าถึงทักษะแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ด้านดร.เกศทิพย์สุภาวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวว่า สกร มีสถานศึกษาและศูนย์เรียนรู้กว่า แปดพันสามร้อย แห่ง ครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศ ทำให้ครูสกร เป็นฟันเฟืองสำคัญในการยกระดับทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของประชาชน ความร่วมมือกับอวจะช่วยเปิดประตู ให้นำองค์ความรู้ เครื่องมือ เทคโนโลยี และผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม เข้าสู่การทำงานของครูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกระดับครูให้ก้าวสู่การเป็นครูนวัตกร ที่สามารถออกแบบการเรียนรู้ และโครงการพัฒนาชุมชนได้จริง สอดคล้องกับนโยบายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะด้าน เอ ไอ ให้ครูและนักเรียน เพราะ เอ ไอ กลายเป็นทักษะสำคัญในชีวิตประจำวัน การทำงานและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกคนจึงต้องมีทักษะรู้เท่าทัน เอ ไอ ทักษะดิจิทัล และการใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรมควบคู่กันไป ความร่วมมือครั้งนี้จะทำให้สกร.สามารถนำความรู้เฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม จากมหาวิทยาลัยไปสู่ประชาชนได้ลึกและกว้างขึ้น โดย อว จะจัดทำคอร์สเสริมสมรรถนะสำหรับครูสกร.เพื่อให้สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้สู่ระดับตำบลได้จริง สนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ให้ยกระดับสู่ตลาดสากล ตามแนวคิด Learn to Earn อย่างเป็นรูปธรรม ในด้านการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรที่พัฒนาขึ้นจะถูกนำไปใช้ในระบบเครดิตแบงก์ และเชื่อมโยงกับการปรับระดับคุณวุฒิ รวมถึงเป็นหลักฐานประกอบการพัฒนาวิทยาฐานะบนฐานงาน On the Job Training ที่สร้างประโยชน์ให้ครูชุมชนและประเทศชาติไปพร้อมกัน หัวใจสำคัญของความร่วมมือคือการนำองค์ความรู้ไปแก้ปัญหาในพื้นที่จริง เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น การย้อมผ้าที่ชุมชนประสบปัญหาสีตก เมื่อผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเข้ามาเสริมองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ก็สามารถแก้ปัญหาได้ โดยยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ ขณะเดียวกันเทคโนโลยี เอ ไอ จะถูกนำมาใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ การพัฒนาแบรนด์ และการสร้างมูลค่าจากทรัพยากรท้องถิ่น เพื่อผลักดันสินค้าชุมชนให้เข้าสู่ตลาดโลกอย่างแท้จริง
ในเรื่องของการเรียนรู้เองเนี่ย มันเป็นกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับซึ่งสกลเองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของกระบวนการจัดการศึกษาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ up skill reskill หรือแม้กระทั่งสร้าง new skill ใหม่นะครับดังนั้นองค์ความรู้ที่ได้จากอวในครั้งนี้ก็จะเป็น องค์ความรู้ที่สำคัญที่จะให้ในส่วนของสกลซึ่งมีอยู่ในทั่วทุกตำบลเนี่ยนำเอาองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เข้าไปให้องค์ความรู้กับผู้เรียนตั้งแต่ระดับม.ต้นระดับประถมด้วยซ้ำไปนะครับจนถึงการศึกษาตลอดชีวิตครับ
เราเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่เป็นระดับตำบลอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรามีการสอนโดยใช้ผ่านหลักสูตร เป็นระยะสั้น แล้วรวมทั้งไปสู่ Learn to Earn แต่สิ่งที่เรากำลังขาดอยู่ที่อวมาเติมเต็มให้คือ ความเฉพาะทางประสบการณ์ ทั้งในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็สิ่งที่เราต้องการคือนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งทางอวก็มีคอร์สที่จะทำให้คุณครูของเราเข้มแข็ง และสามารถที่จะนำไปถ่ายทอดในระดับตำบลได้ และผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ local ไปสู่ global ก็ต้องอาศัยความร่วมมือตรงจุดนี้ ที่สกรจะกลายไปเป็นสะพานเชื่อม ให้องค์ความรู้ไปสู่ทุกครัวเรือนค่ะ อันนี้คือการบูรณาการ และสิ่งที่สำคัญอีกคือเราจะนำหลักสูตรตรงจุดนี้นะคะ ที่จะเอามาแปลงไปเป็น credit bank แล้วก็สิ่งที่จะมาเป็นการปรับระดับคุณวุฒิทางวิชาชีพ แล้วก็สิ่งที่คุณครูจะได้รับอีกคือท่านปลัดก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของวิทยาฐานะ ที่จะทำให้คุณครูได้รับการพัฒนาและนำไปสู่ on the job training ซึ่งได้วิทยาฐานะไปด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือที่เกิดประโยชน์ทั้งคุณครูแล้วก็ทั้งชุมชนแล้วก็ประเทศชาติค่ะ
อันนี้เราก็เป็นความร่วมมือระหว่างอวกับทางสกรนะคะที่เราจะนำองค์ความรู้ ทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานที่อยู่ในกำกับของของอวซึ่งปกติเราก็จะมีผลงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ทำกับชุมชนท้องถิ่นค่อนข้างเยอะสกรเนี่ยโดยคุณครูเนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนนำผลงานวิจัยนวัตกรรมอะไรต่างๆของเราเนี่ยไป ส่งเสริมสอนให้ให้กับชุมชนท้องถิ่นแล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วยิ่งใน step ต่อไปเนี่ยพอเรารู้โจทย์ชุมชนที่เราทำความร่วมมือกันเนี่ยค่ะเราก็นำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรอะไรต่างๆเพื่อที่จะแก้ปัญหาก็คงจะช่วยยกในเรื่องของนวัตกรรมยกเรื่องของงานวิจัยชุมชนท้องถิ่นได้ตรงเป้าแล้วก็ ต่อยอดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คือในครูนวัตกรเนี่ยสิ่งที่เราได้คุยกับทางทางอวนะคะอวบอกมาเลยว่าจะกลายเป็นฐานของ problem based เพราะฉะนั้นชุมชนตรงจุดไหนที่มีสิ่งที่จะเพิ่มเติมรายละเอียดจากปราชญ์ชุมชน อย่างเช่นเรื่องของ ย้อมผ้า ซึ่งถ้าเป็นปราชญ์ชุมชนเนี่ยในการย้อมผ้าเนี่ยจะมีการสีตก แต่ถ้าเป็นได้ผ่านการที่จะผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยทำให้สิ่งที่เป็นองค์ความรู้ทางปราชญ์ชุมชนเนี่ยกลายไปเป็นเพิ่มเติมคือผ้าอันนั้นคงเอกลักษณ์ของอัตลักษณ์ที่เป็นวัฒนธรรม แต่ยังได้เรื่องของนวัตกรรมที่ทำให้สีไม่ตก แล้วก็แบรนด์ตรงจุดนี้ถูกพัฒนาโดยใช้ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะดีไซน์สิ่งต่างๆ และทำให้จาก local ไปสู่ global ที่แท้จริงเป็นการพัฒนาถึงฐานฐานราก แล้วก็เรื่องของครอบครัวชุมชน ซึ่งนำไปสู่ Learn to Earn ยกระดับคุณภาพทั้งประเทศได้ค่ะ